อย่าวางตัวดีเด้ อย่าออกกล้องนี่นะ
เดี๋ยวอยู่หลังกล้องก่อน อุ้ย ได้การเลย อะไรของเราหล่นเหรอ
นี่ ลิ้นไหม ลิ้นไหม
เอ้า มันทำไมขึ้นอันนั้นวะ 81 ชั่วโมง งง
เจ้าหรือกับมัน
โอ้ เบสาวนี่ ตีตี อ่อนน้องบางคนนึงหน่อยจ้ะ น้องมีบิน เอ้ย เสือ ตาโร ลีคนเอ้ยไปนั่งนะ
ใจเย็น
ไหนเนาะ
คือมันเป็นแบบอันนั้นเฉยๆ แบบเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไปเย็นๆ จะแล้วนะ
สวัสดีครับ สวัสดี 1 ล้านท่านนะครับ
มันไล่ มันไล่
มากินข้าวนะครับ มากินข้าว
มันไล่ ครับ 2 วิได้เป็นล้านคน
ใช่ สวัสดี 1 ล้านท่านนะครับ มาครับ มาครับ มากินข้าวแลงครับพี่น้องนะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ รวมญาตินะครับวันนี้ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะซูมแพนกล้องไปให้ทุกท่านเห็นนะครับ สวัสดีนะครับ อาจจะมีควันด้วยนะครับพี่น้องนะครับ ควันมาจากการย่างการปิ้งนะครับ นะครับผม ได้การเลยแม่ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวจะนั่งนะครับ กินอันนี้กิน
ก่อนอาจารย์ ฮะ เออ จะกินนะ
เอากินรสหวาน ไม่ได้กินก็เห็นจะกิน มา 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 ก็อิ่มแล้วนี่
เฮ้ย เออ มื้อนี้เราจะนอนไหนเด้ ไอ้ที่เดี๋ยวยุ่งเอาไป อ๋อ เนาะ รีบอ๋อรถ
ผู้อยากกิน
นี่แม่นี่ สู้ๆ นี่แม่นี่ นี่แหละ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นิคมครับนะครับผม มาครับพี่ชายมากินข้าวครับ กินข้าวแลงนะครับ รวมญาติครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ ล่วงหน้านะครับพี่ชาย ขอบคุณนะครับ นานแล้วครับ บ่ค่อยได้ขึ้น ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับพี่ชาย นานนะครับวันนี้นะครับ ทุจ้า ทุจ้าครับพี่ชาย กินเลย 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 เก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ กินเลยนะครับ กินเลยนะครับ มานะครับพี่ชาย มาทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ วันนี้ได้หลายอย่างนะครับพี่ชาย เยอะมากๆ สวัสดี 4 ล้านท่านนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ
กินอีก 2 ล้าน กินอีกล้าน ล้านกว่านี่ 4 ล้านแล้ว
สวัสดี 5 ล้านท่านครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านบ่าวหมอนเกษตรพอเพียงนะครับ
จะเจอ 5-6 ล้านจ้ะ
โอ้
บ่าวหมอน บ่าวตัวเดียว
บ่าวหมอนเกษตรพอเพียง
โอ้ บ่าวหมอน
นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ เลยนะครับ คิดฮอดคิดถึงทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวไปทานข้าวก่อนนะครับทุกท่าน มานะครับ มานะครับทุกท่าน กินข้าวนำกันนะครับ
เดี๋ยวไล่ยุงให้เด้อ เดี๋ยวไล่ยุงให้
กินอย่างวะ กินกุ้ง
โอ้ เห็นเจ้ากินก็อิ่มแล้ว
กินกุ้งไหม มีจานใสแบ่งเอานะ
แบ่งได้จุดที่ไหนจ๊ะ
มา มา เฮาขึ้นมากิน มาเชฟมาเฮา
กิน กิน จับอยู่นะ
มา มาครับ
กล้องนี้เราจะอยู่ใกล้กล้อง
แม่น เราต้องอยู่หน้าสื่อ บ่มีถ้วยบ่ เอากระปุกมาหน่อย มาให้
บ่มีปลานี่
ได้ค่าตัวได้หลายกว่าหมู่
อยู่หน้ากล้องจะได้ค่าตัวนะเนาะ พรีเซนเตอร์
ปลานี่เอา
สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ เลยนะครับ ทานข้าวด้วยกันนะครับทุกท่าน
หลายแทบ
แกอยู่กับเขาเหรอ
เห็นกินได้หมดแล้ว ใส่ลาบเทา ลาบเทาคือได้ถ้วยเดียวไหม สุเจ้าเฮ็ดเป็นอันนั้นบ่ ไว้กลางแล้วก็จบบ่ แล้วยังลาบเทานั่นเด้ วางเที่ยงนั่นเด้
เออ ไป
เอาไป เอาไป เข้าใจได้ ไปต้องเอาดอกเดียวเจียเท็ดเคย เพราะว่าเคยตะไม้ได้ อะไรจึงเป็นคนเจียได้ เออ เอาไป เอาไปกี่ต้องยืดเอ็นเบิ้ลเอาไปกี่
ให้กันมาเรียกติดได้
ของกินน่ะต้องเอาไว้แคมเคยไหม้ได้ ไผ่ไหม้ได้ เอาเฮ็ดสะใดก็ได้ แม้ได้ว่าใส่ใจเจ้า เจ้าเป็นเจ้าบ้าน เจ้าก็บ่อายเลยเนาะ
เคยนั่นแหละ
ไปซ้อนเลย เอามาช้อนพอไหม
นี่ไง ช้อนนี่ไง นี่อะไรเนี่ย
ช้อนอะไรกัน
สวัสดีครับนะครับผมทุกท่าน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ มากินข้าวเด้อครับเด้อ มากินข้าวแลงครับ รวมญาติครับวันนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับ ไม่เขาบอกขอบคุณ
ครับ
นี่ยังแบบจะพ่อล้น
เอาเลย ไม่ต้องไปอันนั้นดอก
ตาเรา
เออ
ช้าง ช้าง น่าเอา มันมีถุงเปล่าไหม ถุงข้าวปุ้นก็ได้มา เอาถุงข้าวปุ้นนะ ถุงข้าวปุ้นถุงเล็กนะ โอเค เราจะใส่เปลือกปลา มานะครับ ทุกท่านมานะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ ข้าวเย็น โต้ลมเนาะ
กำลังได้ที่
พ่อเฒ่าบ่ย่าน
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่าบ่ได้
เฒ่าบ่จัก แต่ว่าพื้นพ่อเฒ่าพุ่น
พ่อเฒ่าตายแล้ว
พ่อเฒ่า เขาจะให้หยัง เขาจะเอาพ่อเฒ่าไปจี้แล้วบ่
บ่มีพ่อเฒ่าลูกเขย กินโลดกันเองหมด
พ่อเฒ่ากูจี้จบ
มีอยู่เด้
ก็กระปุ้นอยู่เจนี่เด้อ
ใครจะได้ข้าวปุ้นเด้อมาเอาเด้อ
ปลาอีกตัวนี้
กินปลาเผาครับ มีปลาเผา มีปลาหมึก มีกุ้ง มีหอยแครงครับทุกท่าน ขออนุญาตใช้มือนะครับ งานนี้
เลือกเอาเด็กเลือกมาให้ เลือกครับ
วันนี้กินกับอย่างเดียว ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินข้าว
เออ
นี่ก็ได้เด้อ
อยู่ใส่
โอ้ กินรสหวาน
เอาเด้อ
ไม่น่าไอแอมให้ลุงน้องมาเอาไก่
หามึงมาจะกินนะ
กินนะ กินหลา ไม่ต้องเป็นห่วงละ
บ่าวหมอนจะอยู่แวบๆ นะครับทุกท่าน สวัสดี 13 ล้านท่านครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ
ตัว 13 เยอะบาทไหน เออ มันดันดูนะเช้า โอ้ นอนเลย
13 นะ ตัดเลขศูนย์ออกเลย
กินเด้อ กินเด้อ ข้าวเด้อ
มาเต้นะ ไว้
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ บ่าวหมอนขออนุญาตปิ้นข้างใส่แล้วพี่น้องเด้อ
บ่าวหมอนก็สิอินทรีย์
คิดฮอดคิดถึงทุกท่านครับ อาจจะมีแบบอะไรนะ เขาเรียกนะ
สโมก
สโมกเนาะ มีควันนะครับ เพราะข้างๆ ย่างนะครับ ย่างปลาอยู่ครับทุกท่าน ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านๆ นะครับเด้อ
โอ้ย สโมกปั่น
ควันบ่ บ่นะ ทางนี้คือบ่เห็นควันนะ
2 4 6 8 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 21 20 22 ล้านท่านนะครับ นั่งทานข้าวเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ เลย
เออ
เอาตื้อก่อนยิ่งใหญ่
มีด้วยนะครับทุกท่าน มีแมงจีซอนนำด้วยครับเด้อนี่นะครับ น้องเฮานะครับ
แม่เช็ด แม่ปั้นเช็ดแก้ว แก้วแบบนี้
สาหร่าย สาหร่ายน้ำจืดเรา กุ้งเยอะมาก
นี่แหละ
โอ้
เออ ผมว่าอย่าปลาบึกผมว่า
เคย เคย รอหอยแครง ยักษ์ก็จะเคยว่าบึก บึกติ
เจียวเด ทางเจียวนั่งเด ไม่กินน้ำจิ้มเหรอ
หอยแครงมันจะอยู่ส่วนนี้ เดี๋ยวจัดให้
เออ ใส่ส้มตำ ตำไทยเหรอ
ของโบราณ เอา
ครับ เหรอ
ว่าแห้งบ่สิพบยาก
ตั้งแต่
กินข้าวจังน้อยก็ได้เป็นสร้าง
โอ้ มึงยันเป็นสร้าง มึงใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้แห้งแล้ว
บ่ได้แล้ว
โอ้ มึงนี่เนาะ
แต่ข้อยนี่บ่ได้เป็นดอกช้าง คือสิเป็นสิงห์เลย
แม่นแท้ๆ อาจารย์เอ้ย เป็นเลยแท้เลย
กินข้าวนะครับพี่น้อง กินข้าวเด้อนะครับ
เอาหยัง เอาหยัง
ทุกคนนะครับ
กุ้งนะ
ยังกินไม่หมดเลย เรามีมือกุ๊กต่างหากครับ กุ๊กเนี่ยย่างให้เต็มที่เลย กุ๊กไม่ต้องนั่นเลย
จ้างมาแต่ไกลบ่ได้
กุ๊กส่งมาจากประเทศนอกเลยนะครับ หอยหวานมากเลยนะ หอยสดมากเลย หวานมากเลย
ปลาเด้อ
เดี๋ยวนึกเสียเลย
บ่แม่นหยัง กินปลาให้ฉลาดเด้
ปลาก็เลี้ยงเอง กุ้งก็เลี้ยงเอง หอยก็เลี้ยงเอง
ที่เจ้าก็ว่าไปละ กินปลาเที่ยวสลัด
เดี๋ยวเบิ่งก่อน สุกหรือบ่สุก
กินปลาอิ่มท้องเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เอาไว้ระบบปลานะ
อู้ มาไล่มันกินปลา
นี่ในปลาแล้วเอาเปล่า
โอ้
นี่ก็บ่ได้จุก นี่ก็เดียว
เดี๋ยวเจ้าก็จะพากันอิ่มแต่ไอ้แม่ลูกแล้ว เจ้าก็เพื่อผู้อยู่
ขออนุญาตขยับกล้องนะครับทุกท่าน
ไม่ต้องกินหมด หมด
มันกินหมดทุกอย่างเลยเหรอวะ
เจ๊กูเจอมานะ ก็กูเจอมาพูดเลยแล้ว
มีความสุขใช่ไหม
คืออะไรกันแบบนี้นะ
ก็บ่ฮู้สิกินหยังแม่นเนาะ ก็บ่ฮู้สิกินหยังแม่น มันหลายโพด
ดูดิจานนั่งลง
แม่ตุ่มดี
ผมไปดัง
นี่มีอยู่นะไง
บอกมุดแค่นี้
ขออนุญาตใช้มือเด้อ มีแต่ไทเฮานะครับ
เอาไหม
มีแต่ไทเฮานะครับ ใช้มือนะครับ
โอ้ย หัวเปื่อย เดี๋ยวไป
มาเด้อ มาเด้อ
ยายแม่ จอด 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 เลยต่อเลย
เดี๋ยวตั้งก่อนเด้อ
มา มาครับ มา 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 อย่าว่าบ่กิน มา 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 คำสองคำก็กินก่อน
เอาไปเอาไปเอา
<laughs>
ไปว่า ไปว่า จนอะไรลองดิ อะไรลองจะจนเถอะ
วันนี้กินวันที่ 30 พรุ่งนี้กิน 31 แม่น สวัสดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณพี่แสงเดือน ขอบคุณพี่นิคมนะครับ ขอบคุณน้องเพชรด้วยนะครับ ขอบคุณน้องชาย ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะครับ ที่มอบให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ กินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้อง กินข้าวนำกันครับ ครับ บรรยากาศนะครับ บ้านเฮานะครับ ข้าว
จึงตะกว่าเยอะ
แต่เราบูเบียร์
เปิดไว้ เปิดไว้
อันนี้มาเอ้ย มาลุง มาลุง
จึงตะกว่าเยอะ
มานี่สิ
เดี๋ยวจะโดน
เร็วๆ มานี่สิ เร็วๆ
ชื่อใดน้องไป ผู้สาวไปชื่อหยัง คนหยังไปจ้ะ น้องผู้สาวแดงชื่อหยัง น้องชาย
น้องชายสุกเล็ก
สุกเล็กกับบักหยัง
ครับ แจมแจม
สุกเล็กกับแจมแจม
จอมแจม
จอมแจม
เคยแม่เปรี้ยวสุกเล็กอะ
เคยแม่เปรี้ยวหรือมือสุกเล็ก
เออ เคยแม่เปรี้ยว
ชื่ออะไร ชื่อสุกเล็กเหรอ คือเป็นแต่มีแฮงแท้เนาะ อยากกินสุกเล็กไปแล้วมีแฮงเลยมันเนาะ กะบาบก็เห็นมีเถอะปลาหมึก เอา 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 ไล่มันนะ ไล่มันนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แอดก้านะครับ กินข้าวครับ ทานข้าวเย็นครับพี่แอดก้า สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
อย่าตกใจนะครับ อาจจะมีมา
อาจจะมีเสียงดังนะครับ น้องๆ น้องๆ แบ่งกันแย่งอาหารกันนะครับ ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ
ยังวัยรุ่น
แย่งอาหารครับ
เจ้าถิ่น เจ้าถิ่น มานะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านๆ นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ใช้มือก็ยกเว้นใช้เท้าเลย ใช้เท้า ใช้มือ
บรรยากาศส่งท้ายนะครับ ปีเก่านะครับ รวมญาตินะครับ